มาจากคุณผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ บอกมีแฟนมาแล้ว สาม คน
โอ้โห
แต่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย เพราะว่าไม่สามารถเนื่องจากอวัยวะเพศไม่แข็งตัว
อ้าว
แต่เวลาช่วยตัวเองนี่แข็งตัวดีนะคะ ตื่นมาอวัยวะเพศก็แข็งตัว ตอนนี้กลุ้มใจมาก เพราะมีแฟนแฟนก็เลิกกันหมด ช่วยอธิบายสาเหตุให้หน่อยครับ แล้วจะแก้ยังไงดี
โอ้
ครับในเรื่องนี้ก็คงจะต้องพิจารณานะครับว่าคงไม่ได้มีความผิดปกติในด้านเป็นโรคอะไรเพราะว่าเวลาที่
เวลา ช่วยตัวเองก็ยัง
ช่วยเหลือตัวเองนี่สามารถทำได้แล้วก็แข็งตัวได้เต็มที่นะครับ
ครับ ครับ
นั่นก็เปรียบเสมือนว่าเวลาที่เราเล่นกีฬาคนเดียวเนี่ย
อืม
เราก็สมมติจะไปจ็อกกิ้งก็รองเท้าคู่หนึ่งใช่ไหมครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วก็ออกวิ่งได้เลย
อ่า
แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าการที่เป็นชีวิตคู่เนี่ยนะครับการที่มีคู่ที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยคงจะต้องศึกษาผู้ร่วมทีมก่อนใช่ไหมครับว่า
อืม
จะไปวิ่งแบบวิ่งผลัดหรือว่าจะเป็น ลักษณะแบบเล่นกีฬากันใช่ไหมครับก็คงจะต้องพิจารณาดูว่าเขามีทักษะยังไงเก่งด้านไหนหรือว่ามีจุดอ่อนตรงไหนจุดแข็งตรงไหน
อ่า ครับ
หรือหรือในการที่เล่นกีฬากันก็คงจะมีการสื่อสารกันใช่ไหมครับ
อืม
แบบเล่นแบดมินตันหยอดซ้ายหยอดขวาอะไรอย่างเงี้ยให้ให้เสียงสื่อสารกันตลอดตรงนี้ก็จะต้องเป็นการฝึกฝนนะครับการที่มี
อืม อืม
มีการติดขัดอะไรก็คงต้องบอกกัน
ครับ
นั่นคืออาจจะเป็นลักษณะทักษะในการสื่อสารและเรื่องของการวิตกกังวลมากกว่า
อ่า
ในการที่จะ เข้าคู่กันครับ
ครับคราวนี้กลไกในการแข็งตัวของ
โดยปกติ
อ่าของ
ใช่ไหมคะ
อวัยวะเพศเนี่ยทำไมอยู่คนเดียว ทำคนเดียวมัน ราบรื่นไม่มีอุปสรรค
ครับ เพราะว่ากลไกในการแข็งตัวนี้ต้องอยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายเต็มที่
อ๋อ
นะครับเวลาที่ผ่อนคลายเต็มที่อารมณ์ทางเพศเนี่ย จะจะมาตอนที่เราเผลอนะครับเรียกว่า
อืม
ดักลอบตีท้ายครัวตีท้ายบ้าน
อ๋ออันนี้ผม
นะครับ
ผมไปอ้างกับภรรยาได้แล้วโอ้พี่เผลอไปจะน้องเออทำได้ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะฟังหรือเปล่านะ
อันอันนั้นภรรยาอาจจะเผลอด้วย <laughs> เผลอทำร้ายอะไรเงี้ยครับนั่นก็คือว่าเวลาที่
ครับ คือมันต้องผ่อนคลายนะอ๋อต้องรีแลกซ์
ผ่อนคลายครับ เพราะฉะนั้นคือทำไมบรรยากาศถึงมีความจำเป็นครับเพลงเพราะๆโรแมนติกแสงเทียนใช่ไหมครับดอกกุหลาบอะไรก็ตามเนี่ยช่วยเสริมบรรยากาศทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือว่าจะสามารถทำให้มีการผ่อนคลายได้
นี่ อืม ครับ อืม
เวลาที่ผ่อนคลายนะครับก็จะ ทำให้มีอารมณ์ เต็มที่แล้วก็มีการแข็งตัวได้เต็มที่
อืม
ในขณะเดียวกันที่จะต้อง เสียพลังงานส่วนหนึ่งในการสื่อสารในการจัดเตรียมแขนขาไม่รู้จะไว้ตรงไหนอะไรทำนองนี้นะครับก็จะเป็นการเรียกว่าปรับตัวกันพอสมควรคงจะต้องสื่อสารกัน